พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีกุมในเดือน สิงหาคม67นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าเดือนนี้ เรื่องงานค่อนข้างดีเลย ท่านที่มองหางานใหม่อยู่นะคะ ก็จะมีงานที่ดีๆเข้ามาและงานที่ท่านถูกใจด้วยงานที่ดีด้วยนะคะ เป็นงานที่ให้เงินดีด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเดือนนี้โอกาสเรื่องงานดีแล้วนะคะ แล้วก็ท่านที่จะลงทุนนะคะ เดือนนี้อาจารย์ ให้ลุยเลยนะคะ ลงทุนได้นะคะ แล้วก็โอกาสกำไร ดีด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องการเงิน เดือนนี้นะคะ ดูแล้วจะติดขัดสักนิดหน่อยนะคะ จริงๆแล้วว่าเราพยายามที่จะจัดการการเงินให้มันอยู่ในระบบเหมือนกับว่าจัดการการเงินให้มันพอใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าเดือนนี้มันจะมีเรื่องของ การที่มีรายจ่ายที่เราอาจจะไม่ได้วางแผนไว้อะค่ะเลยทำให้ เดือนนี้อาจจะต้องเขาเรียกว่า บริหารจัดการการเงินให้ดีสักนิดนึงนะคะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้ดูแล้วจะมีปัญหานะคะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะคะ มันจะมีเรื่องของ มือที่3หรือเปล่านะคะ แต่ว่าอย่าคิดมากนะคะ ก็คือถ้าท่านมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ เขาเรียกว่าให้กำลังใจกันเอาอกเอาใจกันดีๆนะคะ แล้วก็พยายามอย่าหาเรื่องทะเลาะกันนะคะอย่าเขาเรียกว่าเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาทำให้เป็นเรื่องนะคะ มาทำให้บั่นทอนกำลังใจซึ่งกันและกัน ซึ่งบางทีมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะที่เราทั้งสองฝ่ายต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ ต่างคนก็ต่างเขาเรียกว่ามีสิ่งภาระที่ต้องทำนะคะเรายิ่ง เรื่องความรักเนี่ยมาบั่นทอนก็อาจจะทำให้มันมีปัญหา เขาเรียกว่าบานปลายขึ้นมาได้นะคะไงเดือนนี้ก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะคะ ต่อมาเรื่องสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้นะคะ อยากจะให้ท่านระวังเรื่องของ กรดไหลย้อนนะคะ เรื่องของปวดท้อง เรื่องของกระเพาะลำไส้นะคะ เรื่องของระบบขับถ่ายท่านจะไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ ก็คืออย่าขับรถประมาทนะคะ ท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องรถอะไรได้นะแต่ว่าไม่หนักไม่แรงนะคะ แต่ว่าจะมีนิดนิดนิดหน่อยเรื่องปัญหาอุบัติเหตุนะคะ เรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ ถ้าท่านมีโอกาสนะคะท่านทำบุญบริจาคนะคะเกี่ยวกับเรื่อง อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กอะค่ะมูลนิธิเด็กนะคะทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านจะไปทำบุญได้นะคะหรือว่า อาจจะเป็นเด็กที่เด็กพิเศษนะคะหรือว่าเด็กที่เขาเรียกว่า หูหนวกตาบอดอะไรก็ได้นะคะท่านทำบุญ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะคะก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์